สวัสดีค่ะ มาพบกับ Meme Zab Channal กันอีกแล้วนะคะ เมนูที่หกของเรานะคะ ก็เป็นวัตถุดิบจาก จากที่เราไปหามาที่สะพานสารสินเช่นเคยนะคะ วันนี้มาดูกันค่ะว่าแม่มี่จะทำเมนูอะไรนะคะ แปลกๆใหม่ๆอร่อยๆให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ไปค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับ Meme Zab Channal กันอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่มี่จะชวนเพื่อนๆนะคะ มาทำผัดกะเพรานะคะ กะเพราปลาไหลมอเล่กันนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ เราจะกินตั้งแต่เนื้อยันก้างไม่ให้เหลือเลยนะคะ นี่ค่ะวัตถุดิบแรกของเรานะคะปลาไหลเนื้อปลาไหลมอเล่ที่แม่มี่เคยแล่เอาไว้แล้วมันจะติดก้างแล้วก็กระดูกสันหลังอยู่นะคะแล้วก็ครีบนะคะที่ติดหนังนะคะเป็นเนื้อที่ติดก้างทั้งหมดเลยนะคะในนี้นะคะจะไม่มีเนื้อปลาไหลที่ไม่มีก้างเลยนะคะแม่มี่จะเอาไปทอดให้กรอบเลยค่ะทอดให้ก้างเออเขาเรียกว่าอะไรอะทอดให้ก้างกรอบอะค่ะทอดให้เนื้อกรอบนะคะ นี่นะคะ แล้วก็เอามาผัดอีกทีหนึ่งค่ะ จากนั้นก็เป็นใบกะเพรานะคะใบกะเพราหลังบ้านนะคะ แล้วก็มีกระเทียมสับนะคะกระเทียมสับเจ็ดกลีบนะคะแล้วก็พริกเอ่อขี้หนูตำนะคะอันนี้เราเตรียมของจนตำพริกขี้หนูจนดำไปหมดแล้วนะคะก็ชิวๆเบาๆนะคะยี่สิบเก้าเม็ดนะคะ แล้วก็จะมีเอ่อ น้ำมันหอยนะคะน้ำมันหอยสามช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ซอสฝาเขียวหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ นี่นะคะวัตถุดิบเรามีเพียงเท่านี้นะคะที่เหลือเดี๋ยวถ้าไม่เค็มไม่เผ็ดไม่เอ่อไม่หวานไม่อะไรไม่กลมกล่อมเราก็จะไปเติมกันทีหลังนะคะไปค่ะเดี๋ยวเราจะไปเข้าสู่ขั้นตอนการปรุงกันเลยค่ะ เราจะมาเข้าสู่ขั้นตอนการเอ่อทอดปลากันก่อนนะคะ แม่มี่จะใช้น้ำมันเก่าที่เหลือนะคะทอดปลานะคะ ทอดเนื้อปลาไหลค่ะ เราจะใส่เกลือลงไปนิดนึงนะคะ เพื่อช่วยไม่ให้น้ำมันกระเด็นค่ะ น้ำมันเราก็เริ่มร้อนแล้วนะคะ แล้วก็แม่มี่จะใส่เนื้อปลานะคะลงไปทอดเลยค่ะ อันนี้เราไม่ได้คลุกแป้งนะคะ เราใช้เนื้อปลาสดๆเลยนะคะ เราจะค่อยๆกลับนะคะ เช็คดูเนื้อก่อนนะคะ เนื้อปลาไหลไม่ให้ติดก้นกระทะนะคะ นี่นะคะ เอ่อ เนื้อปลามอเล่ของเรานะคะ ก็กรอบไปถึงกระดูกแล้วนะคะ ก็จะแดงๆแบบนี้ค่ะแม่มี่ก็จะปิดแก๊สเลยนะคะ นี่ค่ะ กรอบๆนะคะ ต้องออกแดงๆแบบนี้นะคะ ไม่อย่างนั้นนะคะ ก้างปลาจะทิ่มเราแน่นอนค่ะ แล้วก็จะเคี้ยวไม่อร่อยนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็จะ จากนั้นเราก็จะตักเอ่อขึ้นไปพักไว้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะลงมือผัดค่ะ เราจะมาเข้าสู่ขั้นตอนการปรุงกันเลยนะคะ อันดับแรกแม่มี่จะใส่น้ำมันลงไปนะคะ ประมาณสองช้อนโต๊ะค่ะ นี่นะคะ ก็ใส่พริกกับกระเทียมลงไปผัดเลยค่ะ เราจะผัดพริกกับกระเทียมให้หอมนะคะ จากนั้นเราก็จะด้วยความรวดเร็วนะคะ เราจะใส่ปลาลงไปเลยค่ะ ตามด้วยน้ำมันหอยนะคะ น้ำปลาค่ะ ซอสฝาเขียวนะคะ แล้วก็ น้ำตาลค่ะ เราจะผัดแห้งนะคะ เราจะไม่เติมน้ำแล้วนะคะ แม่มี่จะขอชิมรสนิดนึงค่ะ ถ้าผัดแห้งแบบนี้นะคะ เนื้อปลาจะกรอบค่ะ โอเค รสนี้ได้แล้วนะคะ มีความเผ็ดมากเลยนะคะ เผ็ดจี๊ดเลยค่ะ ตามด้วยใบกะเพราเลยค่ะ โอเค นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ผัดกะเพราของแม่มี่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปตักใส่จานกันเลยค่ะ อ๋อ เรามีพริกไทยดำป่นนะคะ เราก็จะขอใส่ให้เผ็ดร้อนอีกสักเล็กน้อยนะคะ โอเค เดี๋ยวไปตักใส่จานกันเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เนื้อก้างปลาไหลมอเล่ทอดผัดกะเพราของแม่มี่นะคะ นี่ค่ะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ รับรองในเรื่องของรสชาตินะคะ เห็นสีสันแบบนี้ไม่เห็นมีเม็ดพริกสีแดงๆนะคะ แต่จี๊ดได้ใจแน่นอนค่ะ นี่ค่ะแม่มี่จะผัดแบบแห้งนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวไอในส่วนของก้างปลาที่เราทอดเอากรอบเอาไว้เดี๋ยวมันจะไม่กรอบนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้แม่มี่ด้วยนะคะ เอ่อแล้วก็แม่มี่ขอฝากหนังขายยาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเพื่อนๆด้วยนะคะ อย่าเพิ่งกดข้ามให้แม่มี่นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ นี่ค่ะ คลิปนี้แม่มี่ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ พบกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ